สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซานเตอร์ story วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำหมักเปลือกมังคุดนะครับ ในเวลาที่เราซื้อมังคุดมาทาน เมื่อเราแกะทานเนื้อออกจนหมด ก็จะเหลือในส่วนของเปลือก ส่วนใหญ่ก็จะนำไปทิ้งใช่ไหมครับ สำหรับท่านใดที่ชอบปลูกต้นไม้หรือพืชผักต่างๆ ให้นำในส่วนของเปลือกมังคุดที่เหลือนี้ ไปล้างทำความสะอาด เป็นการล้างทำความสะอาดในส่วนของผลหรือผิวเปลือกที่อาจจะมีสิ่งปนเปื้อนติดมาให้หลุดออกไปนะครับ เราจะนำเปลือกมังคุดมาทำเป็นน้ำหมัก เพราะว่าเปลือกมังคุดจะมีสารฝาดอยู่ในเปลือก ที่จะมีส่วนช่วยในการป้องกันและกำจัดเชื้อราในโรคพืชได้ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เทใส่ตะกร้าหรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นก็ให้นำไปตั้งวางผึ่งลมไว้ให้แห้งหรือหมาดประมาณ1วัน วางผึ่งลมไว้ในร่มไม่ต้องนำไปตากแดดนะครับ เมื่อตั้งวางเปลือกมังคุดจนแห้งหรือหมาดได้ที่แล้ว ก็ให้ทำการหั่นหรือใช้มือบีเปลือกออก เพื่อให้เป็นชิ้นเล็กๆ ในเวลาที่เรานำไปหมัก สารฝาดที่มีประโยชน์จากเปลือกมังคุด จะได้ซึมออกมาได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง เสร็จแล้วก็ให้เตรียมเป็นภาชนะที่มีฝาปิด จะใช้ขนาดเล็กหรือใหญ่ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกได้เลยนะครับ หรือถ้าท่านใดมีเปลือกมังคุดในจำนวนมากๆ จะหมักลงไปในถังขนาดใหญ่ก็ได้เช่นกัน และผมจะใช้เปลือกมังคุดอยู่ที่ 2 กิโลโดยประมาณ เทใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ ถ้าเรามีพืชผักหรือต้นไม้ที่ไม่เยอะมาก ก็หมักเก็บใส่ถังเล็กๆไว้ใช้ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อมาก็ให้เตรียมเป็นน้ำตาลทรายแดง ถ้าเลือกเป็นน้ำตาลที่ไม่มีการฟอกสีก็จะดีกว่าพวกกากน้ำตาลนะครับ ในถุงที่เห็นอยู่นี้จะมีขนาด 1 กิโล ผมจะใช้แค่ครึ่งกิโล จะเทใส่ลงไปประมาณครึ่งถุง เพื่อเป็นอาหารจุลินทรีย์ วัตถุดิบที่นำมาใช้ในการทำน้ำหมักก็ไม่มีอะไรที่หาได้ยากเลยนะครับ เสร็จแล้วให้นำน้ำสะอาดเทเติมลงไป แค่พอท่วมเปลือกมังคุดสักเล็กน้อย ประมาณนี้ แล้วคนให้น้ำตาลละลายเข้ากันกับน้ำสักหน่อย ต่อมาผมจะใช้เป็น EM เทใส่ลงไปประมาณ 200 ซีซี เป็นการเติมหรือเพิ่มจุลินทรีย์ เพื่อช่วยในการย่อยให้น้ำหมักเป็นเร็วขึ้นนะครับ เทใส่ลงไปให้หมดได้เลย จากนั้นก็ทำการคนให้เข้ากันอีกครั้ง เสร็จแล้วนำฝามาปิดให้สนิท แล้วนำไปตั้งวางพักไว้ในที่ร่ม หมักทิ้งไว้เป็นเวลา1 เดือน หรืออย่างน้อยประมาณ1 อาทิตย์ ยิ่งหมักไว้เป็นเวลานานก็จะยิ่งดี จะยิ่งทำให้น้ำหมักเปลือกมังคุดมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังเก็บไว้ใช้ได้ตลอดไม่เสียอีกด้วยนะครับ สำหรับวิธีในการนำไปใช้ ก็ให้ตักน้ำหมักกรองใส่ขวดฟอกกี้ 1 ช้อนต่อน้ำ1 ลิตร ฉีดพ่นในช่วงเวลาเย็น ในตัวของน้ำหมักก็จะมีส่วนช่วยในการป้องกัน และกำจัดเชื้อราหรือโรคที่เกิดขึ้นในพืชได้ ก็ลองนำวิธีไปทำและเก็บไว้ใช้กันดูนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ซานเต๋อ story ซานเต๋อทำได้ คุณก็ทำได้ครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ